ผมเล่นมายากลเก่งมากครับ เพื่อนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มายากลหายตัวครับนะครับ ตอนนี้ผมยังอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหายตัวไปให้ดูนะครับ
555 Infinity.
สวัสดีครับ ผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ และนี่คือรายการ Askzee ครับ รายการตอบคำถามทุกเรื่องราวที่ทุกคนสงสัยเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ ซึ่งเราจะมาพบกันเป็นประจำทุกวันสุดท้ายของเดือนนะครับ และใน EP นี้ก็เป็น Askzee ประจำเดือนเมษายนปี 2560 ครับ ก่อนอื่นเลยจากผลสำรวจใน EP ที่แล้วนะครับที่ผมถามเพื่อนๆว่าอยากให้ผมทำรายการลักษณะไหนนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาโหวตให้รายการพิสูจน์เป็นอันดับหนึ่งนะครับคือเพื่อนๆบอกว่าอยากให้ผมทำแต่รายการพิสูจน์อย่างเดียวเลยครับงั้นก็แปลว่าต่อไปนี้ผมจะพยายามทำรายการพิสูจน์ซะส่วนมากนะครับรายการอื่นอาจจะแบบแทรกเข้ามาเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะว่าผมก็ตามใจเพื่อนๆอยู่แล้วครับมาอย่ารอช้าเลยวันนี้เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับซึ่งผมลองพยายามไล่หาดูนะครับว่าเพื่อนๆอยากให้ผมเอาอะไรมาอ่านคอมเมนต์นะครับมีหลายคนแนะนำบอกว่าให้ผมเอารองเท้ามาอ่านครับแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสุภาพเท่าไหร่นะครับถ้าเรายกรองเท้ามาอ่านอย่างนี้นะครับรองเท้ามันเป็นของต่ำนะครับไม่ดีครับไม่เอารองเท้าดีกว่าครับวันนี้ผมเอานี่ครับของเล่นของลูกผมครับแหมของเล่นลูกผมนี่ดูมีเสียงด้วยครับเอาเสียงไม่เอานี่มีเสียงด้วยครับนี่ เป็นการอ่านคอมเมนต์ที่ดูดีมากเลยนะครับวันนี้ผมจะใช้ไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับอ่านคอมเมนต์แล้วกันนะครับมาเราเริ่มคำถามแรกเลยดีกว่าครับ ถ้าพี่ครบ 500,000 Subscribe พี่ตัดผมลองทรงได้หรือเปล่าครับมันคงยากนะครับเพราะว่าผมตั้งใจไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าโตขึ้นมาผมจะไว้ผมยาวครับแล้วผมก็จะไม่ตัดผมครับซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำถามต่อไปพอดีเลยครับ พี่ตัดผมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นั่นแหละครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่าผมจะไม่ตัดผมเลยครับซึ่งการตัดผมครั้งสุดท้ายของผมนะครับเกิดขึ้นประมาณปี 2556 มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ 2556 ครับนั่นก็คือปีที่ผมรับปริญญาครับคือจริงๆผมจบปี 2554 นะครับแต่ว่ามหาลัยมันช้ามากรับปริญญาถ้าจำไม่ผิดนะครับปี 2556 นะครับซึ่งตอนนี้ปี 2560 ก็หมายความว่าผ่านมาแล้ว 4 ปีนะครับที่ผมไม่ตัดผมนะครับนี่ครับความยาวของผมครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงยาวแค่นี้ครับเพราะว่าผมเป็นคนผมน้อยครับพอเป็นคนผมน้อยมันยาวแล้วมันก็ร่วงครับมันเลยไม่สามารถยาวไปมากกว่านี้ได้ครับใจจริงผมอยากจะไว้ให้ยาวยันตูดยันพื้นไปเลยครับแต่ว่ามันไม่สามารถทำได้ครับมันก็ได้แค่เท่านี้ก็โอเคครับไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นผู้ชายผมยาวแล้วกันนะครับ ผมอยากให้พี่แจกของนะครับแจกอะไรก็ได้ตอนนี้ผมก็แจกอยู่ครับผมแจกความสุขความสนุกและสาระให้เพื่อนๆทุกคนอยู่ไงครับ พี่ลองตบหน้าผากตัวเองให้ดูหน่อย ทำไมผมต้องตบด้วยครับคือแบบตบแล้วได้อะไรครับเพื่อนๆสะใจหรือว่ายังไงครับแล้วผมก็ต้องเจ็บตัวนี่นะครับอะไรที่มันไม่สมควรทำมันก็ไม่น่าจะขอมานะครับมันไม่ดีครับไม่อย่าทำเลยครับ อุ้ยอุ้ยตบแรงเกินโอ้ย ถ้าพี่นอนอยู่แล้วตื่นมาเป็นผู้หญิงพี่จะบอกแฟนพี่ไหม ถ้าพี่นอนอยู่แล้วพี่ตื่นมาเป็นผู้หญิงพี่จะทำยังไงแล้วจะบอกแฟนพี่ไหม เป็นคำถามคล้ายคำถามเชิงจิตวิทยานะครับถ้าผมตื่นมาเป็นผู้หญิงครับก็ดีครับผมอาบน้ำผมจะได้มองเรือนร่างของตัวเองครับอุ้ยดูนมดู ตูดดูอะไรอย่างนี้ครับได้เห็นสรีระของผู้หญิงนะครับแต่ถามว่าจะบอกแฟนไหมก็ต้องบอกครับเพราะว่าเราอยู่บ้านเดียวกันยังไงมันก็ต้องเห็นกันอยู่แล้วครับก็ดีครับเราได้มาตั้งวงเล่นดนตรีไทยด้วยกันครับตีชิงครับตีชิงครับตีชิงครับ ทำไมพี่ไว้ผมยาวด้านหลังครับ <laughs> จะให้ผมไว้ผมยาวข้างหน้ายังไงครับให้มันแบบยาวออกมาอย่างนี้เหรอครับคือมันก็ไว้ข้างหน้ามันก็ยาวครับแต่คือผมมัดรวบไปข้างหลังครับคือเนี่ยเส้นข้างหน้านี่มันก็ยาวเหมือนกันครับแต่ว่ามันด้วยความผมน้อยนึกภาพออกไหมครับผมน้อยแล้วผมอันหน้าสุดมันก็ขึ้นไปสูงแล้วมันเลยดูเหมือนไปข้างหลังนะครับโอ้ยไม่ตอบแล้วเปลี่ยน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  พี่หัวเราะหน้านิ่งให้ดูหน่อยครับ ฮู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  ทำอะไรวะเนี่ย ทำไมพี่ถึงชอบพิสูจน์คำถามนี้ดูดีมีสาระมากที่สุดตั้งแต่อ่านมาเลยนะครับทำไมผมถึงชอบการพิสูจน์รู้ไหมครับเพราะว่าการพิสูจน์นะครับเป็นการที่ทำให้เราได้รู้ความจริงครับหลายๆครั้งนะครับที่เราได้ฟังเรื่องต่างๆนานามากมายรอบตัวเรามานะครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยครับเราอาจจะเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อคนนั้นก็ได้นะครับแต่การพิสูจน์ครับมันทำให้เรารู้ครับทำให้เราเห็นกับตาตัวเองครับว่าอ๋อมันจริงหรือว่าไม่จริงยังไงนะครับผมถึงชอบเรื่องการพิสูจน์มากๆนะครับเพื่อนๆก็เช่นกันนะครับได้ยินหรือได้ฟังอะไรมาอย่าเพิ่งเชื่อ 100% ครับอาจจะเชื่อแค่ 70 หรือ 80% ก็ได้ถ้าคนที่พูดมันน่าเชื่อถือนะครับหลังจากนั้นถ้ามีโอกาสก็ลองพิสูจน์ดูเองครับเห็นด้วยตาตัวเองครับแล้วมันจะได้คำตอบที่ดีที่สุดครับดีกว่าไปฟังคนอื่นมาอย่างแน่นอนนะครับ พี่เคยจัดฟันมาแล้วไม่ใช่เหรอครับทำไมพี่ไม่ใส่รีเทนเนอร์หรอครับหรือว่าใส่แบบใส นั่นเป็นเพราะว่าผมจัดฟันเมื่อสมัยเด็กๆครับและที่ผมไม่ใส่รีเทนเนอร์เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจครับพูดตรงๆเลยครับผมขี้เกียจใส่ครับคือเวลาใส่แล้วมันรำคาญแล้วจะกินอะไรก็ต้องถอดมันลำบากครับผมก็เลยไม่ใส่ครับจนปัจจุบันฟันผมเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมมาให้ดูครับ นี่เห็นไหมครับให้ดูการจัดเรียงของฟันนะครับอย่าไปดูสีของฟันนะครับ ไฟมันหลอกครับมันเลยดูสีอาจจะเหลืองนิดๆนะครับ เห็นไหมครับฟันข้างล่างมันก็แบบเริ่มเรียงตัวไม่สวยแล้วครับส่วนสองฟันบนมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิมครับเพราะผมเป็นคนฟันเจาะครับ พี่คิดว่าในชีวิตพี่นี้ตอนนี้อะไรเป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้ครับก็คือลูกของผมนั่นเองครับการที่ผมได้มีลูกได้เลี้ยงลูกได้ใช้เวลาอยู่กับเขานั่นแหละครับคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้เลยนะครับซึ่งผมยอมสละยอมทิ้งแทบจะทุกอย่างเพื่อใช้เวลาทั้งหมดกับลูกผมครับในการทำวิดีโอ YouTube ก็เช่นกันนะครับผมใช้เวลาว่างจากการเลี้ยงลูกคือตอนที่ลูกยังไม่ตื่นและลูกหลับตอนกลางวันอะไรอย่างนี้นะครับผมใช้เวลาณตอนนั้นในการถ่ายและตัดต่อวิดีโอครับส่วนเวลาที่เหลือทั้งวันผมให้ลูกแบบทั้งหมดเลย 100% เลยนะครับนั่นแหละครับคือคำตอบลูกของผมคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของผมตอนนี้นะครับ พี่เป็นคนยังไงระหว่างคนขยันกับคนขี้เกียจตอบด้วยนะ <laughs> กลัวผมไม่ตอบแล้วครับนี่ครับผมตอบแล้วครับถามว่าผมขยันหรือขี้เกียจนะครับผมบอกตรงเลยครับว่าผมเป็นคนขี้เกียจครับผมรู้สึกว่าผมอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากจะทำอะไรเลยนะครับแต่ที่ว่าผมต้องขยันนะครับเพราะว่าผมมีเมียและลูกต้องดูแลไงครับตรงเนี้ยครับมันเป็นแรงผลักดันให้ผมลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็พยายามหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวครับซึ่งนี่ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะเป็นและก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะครับที่คนขี้เกียจจะลุกขึ้นมาขยันได้เพราะว่ามีสิ่งที่เป็นแรงผลักดันนะครับยังไงถ้าตอนนี้คุณขี้เกียจอยู่ลองหาแรงผลักดันตัวเองครับคุณจะกลายเป็นคนขยันโดยไม่รู้ตัวทันทีครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมก็ไม่ได้ขยันมากครับแต่ก็คือไม่ขี้เกียจไม่นอนเฉยๆครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นตลอดเวลานะครับ ถ้ามีคนมาปิดช่องพี่พี่จะไปอยู่ช่อง My Mate Nate ไหมครับก็คงไม่นะครับถ้ามีคนมาปิดช่องผมผมก็จะเปิดใหม่ครับผมก็จะทำใหม่ครับยังไงผมก็เป็นตัวผมผมกับเนทเป็นคนละคนและเป็นคนละช่องกันครับผมก็คือผมเนทก็คือเนทครับเราแค่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเฉยๆครับผมไม่ได้เคยทำงานกับเนทนะครับมีหลายคนเข้าใจผิดครับว่าผมเคยทำงานกับเนทไม่ใช่ครับผมไม่ได้เคยทำงานกับเนทผมแค่เป็นเพื่อนกับเนทเฉยๆเท่านั้นนะครับซึ่งคำตอบของคำถามที่อ่านไปนะครับก็คือไม่แน่นอนครับไม่ไปทำงานกับเนทแน่นอนครับ พี่ช่วยสอนการตัดต่อและทำปกคลิปหน่อยครับเพราะผมอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เหมือนพี่ครับ น้องพูดเองนะครับว่าน้องอยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับนั่นแปลว่าน้องก็ดู YouTube มากพอสมควรครับรวมมาถึงดูผมด้วยนะครับในเมื่อน้องมีเวลาดู YouTube มากน้องก็ควรจะศึกษาจาก YouTube นะครับผมนี่บอกตรงๆเลยครับตอนแรกที่เริ่มทำช่องนะครับผมตัดต่อไม่เป็นเลยครับอาจจะเป็นแค่นิดเดียวเคยทำเล่นสมัยก่อนนะครับแต่ไม่มีความทำไม่เป็นเลยครับทั้งการถ่ายกล้องทั้งการตัดต่อทุกอย่างผมไม่เป็นเลยครับแล้วผมศึกษาจากไหนรู้ไหมครับก็ YouTube เนี่ยแหละครับเวลาผมสงสัยอะไรก็พิมพ์ search แล้วก็หาไปเลยครับ YouTube มีวิดีโอที่สอนการตัดต่อการทำปกคลิปการถ่ายทำการจัดแสงทุกสิ่งทุกอย่างเยอะมากนะครับถ้าน้องอยากจะเป็นยูทูบเบอร์จริงๆน้องก็ศึกษาจาก YouTube นี่แหละครับไม่ยากเลยครับไม่ต้องไปหาคอร์สเรียนหรืออะไรให้เยอะแยะมากมายครับ YouTube เนี่ยแหละครับมีทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องต้องการแล้วครับขอแค่น้องเป็นคนขยันหมั่นหาความรู้ใส่ตัวครับเดี๋ยวน้องก็ทำได้ดีเองครับยังไงผมเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้น้องประสบความสำเร็จใน YouTube ด้วยนะครับ พี่ลองโดดตีลังกา10 รอบให้ดูหน่อยครับ จัดไปครับ ก้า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 เห็นไหมครับกระโดดตีลังกา10 รอบแล้วครับเฮ้ย นี่มันกระโดดตีกล่องกานี่หว่า พี่เล่นมายากลให้ดูหน่อยครับโอ้ยของถนัดผมเลยครับผมฝึกมาเยอะมากครับมายากลเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับผมเล่นมายากลเก่งมากครับลองดูไปพร้อมๆกันเลยครับ <laughs> ทีนี้ครับผมมายากลของผมคือมายากลหายตัวครับจะงงนะครับว่าเล่นยังไงครับผมไม่พูดมากครับผมเล่นให้ดูเลยนะครับ ดูนะครับตอนนี้ผมยังอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะหายตัวไปให้ดูนะครับ1 2 3 มางงดิงงเล่นครั้งเดียวครับนี่นะครับมายากลที่ผมใช้เวลาฝึกกว่า3ปีนะครับยังไงที่อยากรู้กลนี้ก็หลังไมค์มาครับเดี๋ยวผมสอนครับ พี่ครับใช้ไมค์ได้ปะครับเสียงพี่จะได้ดังหน่อย <laughs> หลายคนก็บอกว่าผมเสียงเบาครับผมก็ลองดูในโทรศัพท์แล้วก็เปิดเสียงดีครับเปิดเสียงมันก็ดังแล้วครับทำไมถึงมีปัญหากับเสียงครับผมไม่เข้าใจมากเลยครับตอนแรกผมว่าผมผิดพลาดในการตัดต่อนะครับผมก็ลองเอาโทรศัพท์ของเพื่อนๆหรือของหลายๆคนมาลองดูครับ ก็พอเสียงเบาก็เปิดเสียงนะครับ <laughs> มันไม่เห็นยากเลยครับผมไม่เข้าใจครับยังไงถ้าเสียงผมเบาก็เปิดเสียงนะครับ พี่พูดอีสานให้ดูหน่อยโอ้ยข่อยว่าบ่ได้ข่อยพยายามฝึกหลายรอบแล้วก็ว่าบ่เป็นจักเทือ พี่ที่เรียนจบปีเท่าไหร่ครับ555แล้วหัวเราะทำไมครับ <laughs> หรือว่าเป็นชื่อช่องผม55 Infinity ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแปลกเหมือนกัน ผมเรียนจบปีละ 30,000 กว่าบาทครับใช่ไหมอ่ะเห็นเขาถามว่าจบปีเท่าไหร่ ค่าเทอมมัน 16,000 2 เทอมก็ 30,000 กว่าบาท 32,000 33,000 ประมาณนี้ครับ พี่เคยไปต่างประเทศไหมครับถ้าเคยยกตัวอย่างด้วยครับทำไมต้องให้ยกตัวอย่างครับผมก็บอกเลยก็ได้ครับไม่ต้องยกตัวอย่างครับผมเคยไปมาที่ไม่ใช่ประเทศไทยนะครับทั้งหมด3ประเทศครับ1มาเลเซียครับมาเลเซียไม่ได้ไปเที่ยวครับข้ามไปดิวตี้ฟรีซื้อของกินกลับมาแค่นั้นครับ2ครับสิงคโปร์ครับและก็3ครับฮ่องกงครับนั่นนะครับผมเคยไปต่างประเทศเท่านี้ครับ อู้คำถามนี้ยาวมากแถมชื่อคนถามก็ยาวอีกครับคนถามนี้ชื่อว่าอุฟุฟวยฟวยฟวยและที่เป็นฟวยฟวยอุเคฟุเฟโมซาโอ้ตาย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 แค่ชื่อก็ยาวแล้วคำถามก็ยังยาวอีกเดี๋ยวผมขอตั้งใจอ่านให้ดีนะครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับใครคือคนเกิดคนแรกของตระกูลเราครับแล้วใครเป็นคนสร้างคนที่เกิดคนแรกของตระกูลครับแล้วใครเป็นคนสร้างคนสร้างคนที่เกิดคนแรกของตระกูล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 ต่อไปไม่รู้จบครับผมไม่เข้าใจถึงตรงนี้ผมก็ไม่เข้าใจคุณเช่นกันครับคุณอุฟุฟวยฟวยฟวยนะครับ นั่งคิดทุกวันครับใครคือแม่ของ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 แม่และใครคือพ่อของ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 พ่อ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 ครับแล้วก็จบด้วยเครื่องหมายคำถามครับโอ้โหอยากรู้ไหมครับว่าคำตอบนี้คืออะไรครับถ้าอยากรู้ก็ลองไปถามพ่อและแม่ดูสิครับชัดๆอีกทีนะครับลองไปถามพ่อลองไปถามแม่ดูสิครับ งั้นผมด่าพี่ว่าไอ้เหี้ยพี่หัวเราะให้ดูหน่อย <laughs> ลองรู้ไหมครับว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันจัดเป็นอะไรครับมันเป็นสัตว์ครับ เขาจ่ายไหมครับ <laughs> ไม่จ่ายครับเขาไม่ได้จ่ายครับ อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับ ไม่มีใครจ่ายไม่มิกนิกเลยนะครับ อันนี้ผมทำเองเพราะผมชอบผมใช้ครับ ไม่มีใครจ่ายเลยนะครับผม ผม 9 นิ้ว อ้าว การก็ไม่บอกอะโถ9 นิ้ว เฮ้ย นี่รายการ Askzee ด้วย ต้องถามมาไม่ใช่ให้มาพรรณนาให้มาบอกอย่างนี้ แต่ก็เข้าใจนะครับ อาจจะพิการครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สู้ๆกับชีวิตนะครับ หนูเป็นคนหัวเถิกค่ะ เฮ้ย รายการ Askzee กลายเป็นอะไรแล้วเนี่ย ทุกคนมาพรรณนาพรั่นเพ้อถึงตัวเองครับ ก็ดีใจด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมคนหัวเถิกครับ เรามาเป็นพวกเดียวกันนะครับ เย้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  ความรักก็เหมือน หมอยเกิดขึ้นตอนไหนก็ไม่รู้จะถอนก็เจ็บ What มันไม่ใช่กลายเป็นรายการตอบคำถามแล้ว เป็นรายการเข้ามาพูดมุกกันแล้วเนี่ย <laughs> แต่โคตรจริงครับ มันเกิดขึ้นตอนไหนไม่รู้ครับ แล้วถ้าถอนไปก็เจ็บจริงครับ เจ็บน้ำตาร่วงเลยครับ เจ็บจริงเปล่าวะ โอ้ยโอ้ยหักนิ้วเจ็บเจ็บ หักนิ้วแล้วเจ็บจัง คำถามต่อๆไปนี้เป็นคำถามที่แบบกวนตีนครับ ไว้ EP ต่อๆไปนี่ลองถามคำถามกวนตีนเข้ามาครับ เดี๋ยวผมจะลองตอบดีกว่าครับ ถามเรื่องผมเรื่องอะไรมาเยอะแล้ว ลองถามเกี่ยวกับคำถามกวนตีนมา เดี๋ยวผมจะพยายามตอบให้ได้หมดนะครับ เอาคำถามวันนี้ก่อนนะครับ โรคอะไรน่ากลัวกว่าโรคมะเร็งครับ ก็โรคมายิงไงครับ โอ้โห คำถามนี้พื้นฐานมาก เบสิกมาก เรื่องตั้งแต่อนุบาล2ครับ มีเรือดำน้ำ1ลำนะครับ เขาเขียนว่าอย่างนี้ครับ1ลำนะครับ ผิดนะครับ ลำรอลิงนะครับ บรรทุกคนได้50คน ขึ้นไปแล้ว49คน มีผู้หญิงตั้งครรภ์ขึ้นไปอีก1คน ถามว่าทำไมเรือถึงจมครับ อันนี้นี่ผมเล่นตั้งแต่2ขวบครับ ยังเดินไม่ได้ยังพูดไม่ได้เลยครับ ก็เรือดำน้ำครับ มันก็ต้องจมดีครับ คำถามพื้นฐานมากครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ EP ต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆช่วยกันระดมยิงคำถามกวนตีนลักษณะนี้มาให้เยอะเลยครับ ผมจะลองมาไล่ตอบทีละคำถามเลยครับเรามาดูกันว่าผมจะตอบได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับ หมดแล้วครับใน EP นี้คำถามก็มีเท่านี้แล้วครับ ใครที่ผมตกหล่นไปก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ใน EP นี้เพื่อนๆไม่ค่อยติด #Askzee มาเลยนะครับ ผมไม่ค่อยเห็นเลยครับ ผมต้องไปหาไล่อ่านซึ่งยากเหลือเกินนะครับ อย่าลืมนะครับ ถามเข้ามาติด #ว่า Askzee ด้วยนะครับ และใน EP หน้าครับ อย่าลืมนะครับ ถามคำถามกวนๆเท้าเข้ามาเยอะๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้หมดเลยครับ และ Askzee ประจำเดือนเมษายนก็มีเท่านี้นะครับ ยังไงก็อยากดูรายการ Askzee อีกก็เอาไว้เจอกันปลายเดือนหน้านะครับ ซึ่งปลายเดือนหน้าผมบอกแล้วนะครับ ธีมคือการตอบคำถามกวนตีนครับ ยังไงก็ถามเข้ามาเยอะๆครับ แล้วมาเจอกันในเดือนหน้าครับ วันนี้รายการ Askzee ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอ๋อพี่ไม้ลาด้วย วันนี้พี่ไหมมิกนิกก็ขอลาไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ